เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดเจ้าตัวกล้องวงจรปิด EC5 กันนะครับ จะต้องเตรียมยังไงนะครับ เพื่อให้ติดตั้งเนี่ยง่ายที่สุด เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ 1 ก็คือเจ้าตัวกล้องแน่นอนครับ กล้องวงจรปิด IMILAB 2 ก็คือ บล็อกกันน้ำนะครับ ขนาด 4x4 นิ้ว แล้วก็สว่านไร้สายครับ สุดท้ายครับ ไขควงนะครับ 1 อัน ทีนี้ก่อนจะมาติดนะครับ เราจะมาดูก่อนว่าเราจะติดเขาเนี่ยในลักษณะไหนดีนะฮะ ซึ่งการติดของผมเนี่ย ผมจะติด เจ้าตัวกล้องเนี่ยไว้บนกล่องตัวนี้นะครับ เพื่อให้กล่องเก็บสายตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเก็บสายทั้งหมดของกล้องเอาไว้อยู่ข้างในนะครับ เพื่อไม่ให้มันรกรุงรังน่าเกลียดนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงฝั่งขายึดของเจ้าตัวกล้องกันก่อนนะครับ เพื่อเล็งตำแหน่ง ในชุดของเจ้าตัว EC5 นะครับเขาจะมีสติกเกอร์เนี่ยสำหรับยึดตำแหน่งมาให้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือไว้สำหรับยึดเนี่ยก็คือ wall mount ก็คือ wall mount ก็คือยึดกับกำแพงนะครับ กับอันที่ 2 ก็คือ for ceiling mount นะครับผม for ceiling mount เนี่ยก็หมายถึงสำหรับยึดบนเพดาน จะเห็นได้ว่าด้านหลังของเจ้าตัว EC5 ตัวนี้นะครับผมก็คือถ้าดูตามรูของเจ้าตัว wall mount เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะต้องใช้น็อตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือ เจาะ ตามนี้ 2 ตัว แล้วก็ยึดข้างล่างอีก 2 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ceiling หรือว่าเพดานนะครับ จะใช้น็อตเนี่ยที่อยู่ด้านบนตรงนี้ขาด้านบนตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเราจะยึดกับกำแพงลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราจะยึดกับ ceiling ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับในที่นี้เนี่ยเราจะยึดกับ กำแพงครับ แต่ว่าเราจะใช้เจ้าตัวบล็อกเก็บสายตัวนี้มาเป็นตัวคั่นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเจาะ ประมาณอย่างนี้ครับ ทีนี้เนี่ยมาดูด้านหลังของเจ้าตัวนี้กันสักเล็กน้อยครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสายที่ออกมาจากตัวกล้องนะครับแล้วเขาจะมีจุกยางกันน้ำเอาไว้นะครับ ก็คือเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติกันน้ำนะครับ แล้วเขาเนี่ยจะ เว้นร่องนะครับ นี่ถ้าสังเกตด้านล่างเนี่ยเขาจะมีร่องที่บากเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะบากให้เจ้าตัวสายเนี่ยมันพับลงมาลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยึด เข้าไปกับกำแพงอย่างนี้นี่มันก็จะถูกเก็บเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วส่วนสายเนี่ยเราจะยัดลงไปด้านล่างหรือว่าไงเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากให้สายเนี่ยมันลงมาอยู่ด้านล่างแล้วก็เอาไปเก็บด้านล่างอีก ผมรู้สึกว่าอุตส่าห์มีกล่องเก็บและมันยังทำให้สายเนี่ยมันดูรุงรังอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจาะ ตรงเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วจะยัดสายเหล่านี้ทั้งหมดนะครับเข้าไปจากรูตรงนั้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะซ่อนสายทั้งหมดตัวนี้เนี่ยลงไปในกล่องได้นะครับ แล้วก็รูที่ออกมานะครับเราจะเจาะไปสัก1รูนะครับเพื่อให้สำหรับเสียบเจ้าตัวไฟฟ้าให้มันแค่นั้นเองมันก็จะเป็นการเก็บสายได้อย่างเรียบร้อยจริงๆถ้าดูจากขนาดนะครับเราเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อบล็อกขนาด 4x2 นิ้วก็น่าจะได้นะครับแต่ว่ากล้องตัวอื่นเนี่ยผมติดขนาด 4x4 ไปถ้าเกิดว่าเราไปใช้กล่องขนาดอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ดูขัดสายตานะครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้กล่องขนาด 4x4 เหมือนกันเริ่มแรกก็คือเราจะเจาะรูนะครับที่ข้างหลังนี้ก่อนโดยผมนะครับจะเลือกเจาะรูเนี่ยไว้ที่ค่อนข้างไปทางด้านบนนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเนื่องจากตัวกล้องตัวนี้เนี่ยหนักประมาณ600กรัมนะครับแล้วผมเนี่ยไม่อยากให้มันอยู่ตรงกลางมากนักเพราะว่าการที่เราอยู่ตรงกลางอ่ะมันห่างจากจุดยึดตรงนี้นะครับตอนที่อยู่ฝากล่องเนี่ยมากเกินไปผมกลัวว่ากล้องเนี่ยอาจจะทำให้ถ่ายน้ำหนักลงมาเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยเลือกที่จะยึดติดกับเจ้าตัวน็อตที่ยึดอยู่ตรงนี้นะครับให้มากที่สุดเดี๋ยวเราไปเจาะรูกันก่อนการเจาะรูนะครับผมก็เราจะเจาะเนี่ยให้ได้ขนาดประมาณเท่านี้นะครับผมแต่ว่าดอกสว่านที่เราใช้เนี่ยเราไม่มีดอกสว่านขนาดนี้นะครับปกติเนี่ยถ้าจะเจาะขนาดนี้ให้สวยเนี่ยก็คือ1ก็คืออาจจะต้องใช้ดอกสว่านที่เป็นทรงเจดีย์นะครับก็สามารถที่จะเจาะพลาสติกพวกนี้เนี่ย ได้ค่อนข้างสวยงามนะครับแต่ว่าในเมื่อเราซ่อนไปข้างหลังอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ดอกสว่านธรรมดานี่แหละเจาะลงไปแล้วก็คว้านมันนะครับผมทำการคว้านมันเนี่ยให้เพื่อขยายรูมันเพื่อให้สามารถที่จะเอาเจ้าตัวสายเนี่ยเข้าไปได้นะครับก็โอเคครับเราเจาะได้ขนาดเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะพอดีแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยผมติดสติ๊กเกอร์ไว้เป็นไกด์ด้วยนะครับผมว่าเราควรจะเจาะเนี่ย รูเนี่ยประมาณตำแหน่งไหนนะครับให้มันตรงกับเจ้าตัวขากล้องตรงนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดใครจะเจาะด้วยวิธีนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิธีที่เปลืองแรงมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวพลาสติกตรงฝานะครับผมมันมีความหนามากกว่าพลาสติกตรงที่เขาไว้สำหรับเจาะรูด้านข้างหรือว่าด้านล่างเนี่ยโดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เลือกวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะ เปลืองแรงไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมมองว่า เราได้เจ้าตัวการเก็บสายเนี่ยไว้อยู่ข้างหลังทั้งหมดนะครับมันก็เลยถือว่าเป็นข้อดีละกันก็เดี๋ยวจะลองยัดเข้าไปให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะ เข้ายากสักเล็กน้อย นี่นะครับก็จะเห็นว่าตอนที่เรายึดมันเนี่ยเข้ากับเจ้าตัวกล้องทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าสายของเขาเนี่ยอยู่ข้างในหมดเลยนะครับวิธีนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บสายได้อย่างสวยงามนะครับไม่งั้นเนี่ยสายมันต้องมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าช่องใดช่องหนึ่งนะครับลืมบอกไปจุดหนึ่งนะครับผมเจ้าตัวสติ๊กเกอร์ที่เขาให้เป็น guideline มานะครับผมเมื่อเราติดไปนะครับแล้วเราลอกออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีจุดดำๆตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไว้ mark จุดได้นะครับตัวขาวๆเนี่ยตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็นแผ่นขาวๆเนี่ยก็คือเราลอกออกไปได้นะครับเหลือแต่จุด mark แล้วเราก็เจาะตามจุดนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าใน การติดของเรานะครับเราเลือกที่จะยึดเนี่ยบนเจ้าตัวพลาสติกนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไขสกรูเนี่ยยึดเข้าไปเลยนะครับผมนะโดยที่ไม่ต้องเจาะรูนำไว้ก่อนนะครับคือเราจะขันสกรูเนี่ยยึดเข้าไปกับฝาตรงนี้ได้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเราใช้วิธีการเจาะทะลุ ฝา กล่องพักสายมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ควรจะระวังนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยน็อตเขาเนี่ยจะโผล่ออกมาจากส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเก็บสายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจาะนะครับผมดูตำแหน่งของสายให้ดีก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยท่านอาจจะเจาะเจ้าตัวสาย เหล่านี้ได้นะครับผมนะก็ดูให้ดีก่อนนะครับหรือไม่ก็คลายมันเนี่ยมันไว้ก่อนอย่างนี้นะครับเราค่อยเจาะนะฮะอย่าไปพับเก็บนะครับผมแล้วเจาะนะครับเพราะว่าอาจจะโดนสายตรงนี้ได้นะครับเราก็เจาะรูตรงนี้เตรียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าสายเนี่ยสามารถที่จะเก็บเข้าไปเนี่ยได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะอยู่ ลักษณะแบบนี้นะครับที่เหลือเนี่ยเราก็แค่ เจาะเจ้าตัวบล็อกตัวนี้นะครับนี่เจาะเอาน็อตเนี่ยเจาะ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ mark จุดไปหลายกระแพงนะครับหรือว่า เราจะเอา เจ้าตัวดอกสว่านนะครับผมทำร่องเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้เป็นน็อตนะครับเจาะน็อตเข้าไปเนี่ยให้ทะลุข้างหลังนะครับแล้วก็ mark จุดบนกำแพงนะครับว่าเราจะยึดเจ้าตัวบล็อกตรงนี้เนี่ยอันไหนนะฮะแต่พอดีว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะ อัปเกรดเจ้าตัวกล้องนะครับของเดิมเนี่ยที่ผมใช้รุ่น EC3 นะครับมาเป็นเจ้าตัว EC5 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีเจ้าตัวบล็อกเนี่ยฐานเก่าที่ติดอยู่บนกำแพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้แค่ตัวฝานะครับผมที่เรายึดเนี่ยแล้วก็ไปประกอบกับเจ้าตัวกล่องเดิมของเราได้เลยนี่เห็นไหมครับผมอันนี้เนี่ยคือหนึ่งในข้อดีนะครับที่ผมเลือกที่จะยึดเจ้าตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยบนกล่องก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรายึดเสร็จกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหน
ติดเรียบร้อยก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นไงครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมในการติดตั้งเจ้าตัวกล้อง EC5 ตัวนี้นะครับผมหรือใครเนี่ยอยากติดตั้งแบบอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เราติดตั้งแล้วก็ใช้ในบ้านของเรากันนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ